22 ตุลาคม 2565 ครับผมก็เรียกได้ว่า 3 คู่จาก 3 ลีกใหญ่ๆและกันนะครับผมไม่ได้มาแค่ในเวทีพรีเมียร์ลีกเพียงอันเดียวนะครับผมเอาเป็นว่ายังไงวันนี้เรามาถึง 3 คู่ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ 3 ลีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษนะครับผมจากพรีเมียร์ลีกนั่นเองแล้วก็ทางด้านของบุนเดสลีกาครับผมจากเยอรมันครับผมแล้วก็ซีรีอานะครับผมจากทางด้านของอิตาลีนั่นเองนะครับผมซึ่งมาดูคู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม Nottingham Forest ครับผมพบกับ Liverpool ครับผมใน เวลา 18:30 น.นั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่นี่ลิเวอร์พูลนี่ถึงแม้จะยิงแค่ลูก2ลูกนะครับผมก็ยังคว้าชัยได้มาสม่ำเสมอด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็นัดล่าสุดนี่เรียกได้ว่าชนะทางด้านของแมนซิตี้มาได้ถึง1-0 ต้องบอกว่าชนะแมนซิตี้ได้นี่ก็โอ้โหเป็นอะไรที่ดุเดือดแล้วนะครับผมก็เป็นว่ายังไงก็เป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับลิเวอร์พูลด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้นี่ก็ค่อนข้างที่จะเริ่มกลับมาแล้วนะครับผมหลังจากที่นักเตะของเขานี่เจ็บไปหลายตัวนะครับผมส่วนทางด้านของ Nottingham Forest นะครับผมก็3นัดล่าสุดนี่ยังไม่เจอชัยชนะเลยและกันนะครับผมเป็นน้องใหม่ที่ค่อนข้างที่จะโดนรับน้องแรงค่อนข้างพอสมควรเลยและกันนะครับผมส่วนสถิติการพบกันนี่ก็เรียกได้ว่านานๆเจอกันทีนะครับผมทางด้านของ Nottingham Forest แล้วก็พบกับทางด้านของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าก็นัดล่าสุดที่เจอกันนี่ก็เรียกได้ว่าเนิ่นนานมาแล้วนั่นเองนะครับผมก็เจอกันเป็นลิเวอร์พูลที่ชนะไปได้เพราะฉะนั้นยังไงขออนุญาตฟันธงที่ลิเวอร์พูลแล้วกันครับผม ต่อมาครับผมไปดูทางด้านของอิตาลีไม่ใช่อิตาลีสิเยอรมันกันบ้างดีกว่านะครับผมในเวลา 2 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผมฮอฟเฟนแฮมครับผมก็เรียกได้ว่าเจอกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าบาเยิร์นนี่ช่วงปีนี้นี่ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่เลยนะครับผมถึงแม้จะได้เซจิโอมาเน่เข้าไปอยู่ในทีมนี่ก็ไม่ค่อยจะเขาเรียกอะไรไม่ค่อยจะดุดันเหมือนตอนมีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เท่าไหร่นะครับผมอันนี้ต้องบอกว่าความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยและกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าคู่นี้เจอกันน่าจะสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับผมกับฮอฟเฟนไฮม์นั่นเองนะครับผมก็บาเยิร์นมิวนิกครับผมเดี๋ยวเรามาดูสถิติของทั้ง2ทีมก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่าทั้ง3นัดเนี่ยทั้ง2ทีมผ่านอะไรกันมาบ้างนะครับผม ก็เรียกว่าสถิติตามนี้เลยและกันนะครับผมทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์ ก็เรียกได้ว่า ชนะมา2นัดติดด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนทางด้านของบาเยิร์นนี่ก็ชนะมา2นัดติดเช่นกันนะครับผมแต่ว่าถ้าดูจากรูปเกมในทุกๆวันในช่วงนี้นี่รู้สึกว่าฮอฟเฟนไฮม์นี่จะเล่นได้ดีอย่างแรงเลยแล้วกันนะครับผมอีกทั้งตอนนี้อันดับหนึ่งของตารางนี่ไม่ใช่บาเยิร์นแล้วนะครับผมหลายๆคนก็คิดว่า ถ้าเป็นของลีกเยอรมันนี่ไม่ดอร์ทมุนด์ก็บาเยิร์นนี่แหละนะเพราะแม่งเก่งอยู่2ทีมอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วตอนนี้ไม่นะครับผมเป็น เบอร์ลินนะครับผมที่อยู่อันดับ1นั่นเองนะครับผมส่วนสถิติการเจอกันก็เรียกได้ว่าบาเยิร์นมิวนิก ดีกว่านั่นเองนะครับผมแต่ว่าในฤดูกาลนี้นี่ก็ต้องเทียบเป็นฤดูกาลแล้วกันนะครับผมฤดูกาลนี้ยังไงผมคิดว่าผมขออนุญาตแทงสวนแล้วกันฮะเป็นฮอฟเฟนไฮม์นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าอยากตามมาก็ตามมาก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่สะดวกที่จะตามมาก็สามารถที่จะกาที่บาเยิร์นมิวนิกก็ได้นะครับผมว่ายังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะครับผมก็มีทั้งถูกทั้งผิดแหละอย่างคู่ที่แล้วนี่ลิเวอร์พูลแมนซีนี่ผมคิดว่ายังไงแมนซีน่าจะกินแน่ๆแหละเพราะลิเวอร์พูลตัวเจ็บเยอะนะครับผมแต่หารู้ไหมว่าลิเวอร์พูลก็สามารถพลิกมาชนะได้ในบ้านตัวเองนั่นเองนะครับผมอ่ะเรามาดูที่ AC มิลานกับมอนซ่าต่อเลยดีกว่านะครับผมในเวลา5ทุ่มนั่นเองนะครับผม AC มิลานครับผมเจ้า ไม่ใช่เจ้ายุโรปสิต้องเรียกว่าอะไรเจ้าอิตาลีแชมป์อิตาลีในฤดูกาลที่แล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่หลายๆคนมองข้ามแล้วก็ไม่ได้จับตามองมานานนะครับผมแต่ว่าฤดูกาลที่แล้วนี่อย่าลืมนะครับผมว่า AC มิลานเป็นถึงแชมป์เลยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าวันนี้โคจรมาเจอกับมอนซ่านั่นเองนะครับผมซึ่งมอนซ่านี่สถานการณ์ก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับผมว่ายังไง AC มิลานน่าจะชนะได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวขอมาดู head to head กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมกับ3แมตช์ล่าสุดของมอนซ่านี่ก็แพ้นะครับผมนัดล่าสุดนี่แพ้นะครับผมส่วน AC มิลานก็เรียกได้ว่านัดล่าสุดถึงแม้จะชนะนะครับผมแต่ว่าในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเขาแพ้กับเชลซีนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีโปรแกรมเตะหลายโปรแกรมเหมือนกันนะครับผมทางด้านของ AC มิลานก็ต้องดองตัวหรือว่าต้องใช้นักเตะให้คุ้มค่ากันสักหน่อยนะครับผมว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวเราดูทั้ง2ทีมที่ผ่านอะไรกันมาบ้างแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่า2คู่นี้เจอกันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมอิตาลีพบไม่ใช่อิตาลีสิ AC มิลานพบกับมอนซ่าครับผมเรียกได้ว่าทั้ง3นัดเนี่ยชนะ3นัดรวดเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่ามอนซ่าใน3นัดเนี่ยใน3นัดที่เจอกับ AC มิลานยิงได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วยังไง AC มิลานน่าจะกินขาดอย่างแน่นอนนะครับผมยังไงก็อย่าลืมดูอัตราการต่อรองของราคาด้วยละกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นราคา ลูกครึ่งหรือว่าลูกควบอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นราคาน้ำดำน้ำแดงด้วยนะครับผมก็เอาเป็นว่าตามนี้ละกันนะครับผมยังไงอยากตามมาก็สามารถคลิกที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยละกันนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปของผมด้วยละกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันที่ 3 ตุลาคม 2565 นั่นเองนะครับผมส่วนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ